สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับ การเดิน EP 2นะครับ
ครับผม ตอนนี้เรา
ผีเฮี้ยน
อยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่ซอย อะไรวะซอยข้างๆของเอ็ดนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับบ้าน
โอ้โห เฮ้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
แถวนี้เฮี้ยนมากครับแถวนี้
เฮ้ยแดงแดงมันมึงเห็นอะไรแดงแดงไหมน่ะนั่นแหละอ่าน
แดงแดงแดง
โอ้แถวนี้เฮี้ยนมาก
แดงแดง
อะไรแดงแดง
แดงแดงครับ
อะไรแดง
ดูบ้านหลังนี้ดิดูบ้านหลังนี้ดิครับไป
โอ้ตายแล้ว
เปิดกล้องไป
ตายแล้ว
เฮ้ยไม่ไปยืนอ่านก่อนเขาเขียนว่า
เขาบอกว่ารับทุบตึกฟรีสอง โอ้ยเมื่อกี้นะครับขออนุญาตนะเมื่อกี้คลิปอยู่ดีคลิปมันก็ หยุดบันทึกเองอ่ะ
จริงๆกูก็หลับตอนเราอยู่หน้าบ้านร้าง
อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ
อย่า
ก็เราเดินไปเรื่อยๆครับไอ้ที่อะไรไหม ไม่เห็นเลยมือกำแพงไหม
เห็นแล้ว เห็นแล้วกูกระแพง
นี่ทีนั่นซ้ายมือของ
เฮ้ยโอ้โห เงางามเงา
เราเจ้าที่อะไรรู้ ตอนนั้นข้าเสนออยู่อ่ะ
เงางามเงา
ก็นะครับทุกคนอาจจะรอกำลังรอ EP 2 EP นี้อยู่ก็เป็นได้นะ ผมก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า
ตอนนี้
ผลตอบรับ
โหต่อหลัง
ก็ดี ผลตอบรับของ EP แรกนะครับก็ดีมากเลยนะครับผมเลยต้องมาทำ
โอ้โห
EP 2ต่อนะครับ อะไรมันเนี่ย
ไม่หรือว่าเราคนแปลกหน้าเราห้ามเดินผ่านใครเลยวะ
โอ้โหคือแบบ
โอ้โห ก็จะมีเสียงเชียร์นะครับเสียงเชียร์จากข้างทางกันเยอะมากเลย
อันตรายมากครับตอนนี้ เฮ้ยหมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอก
นี่อยู่ฟัง เห็นหน้ามันชัดเจนนะครับ ชัดที่
ข้างวัดของจริง
ทางมาของจริง
ที่บอกมีตำนานให้เล่าหลายรุ่นเล่า
เรายังไม่เคยเดินผ่านไหม
มีพาเดินในวัดด้วย
เงางามเงา
เดินไปไหนวะ
เดินในวัดเดินได้
เทียบไปเฉย
สวัสดีครับตอนนี้เปลี่ยนพิธีกรคนใหม่นะครับก็คือผมเองนะครับ
อ๋อ
วัจกูทีนะครับตอนนี้ เรากำลังจะเดินไปที่ยงเจริญนะครับซึ่ง เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร
ไม่เจ็บใช่ไหม
ไปส่งเพื่อนนะครับ อันนี้ครับตอนนี้เรามาถึงนี่ครับ ตานา ที่ไหน หอยนะครับอร่อยมาก นี่นะครับ เราอยู่กับนี่ตอนนี้เราเห็นนะครับคุณไอซ์นะครับ คุณไอซ์คนนี้นะครับ แล้วก็คุณโต้คนเสื้อเขียวนะครับ นี่เห็นไหม โอ้ยตอนนี้มืดแล้ว มองอะไรไม่เห็นแล้ว
ก็นั่นไง
เราต้อง เปิดแฟลชแล้วตอนนี้
ดู
แต่ว่า iPhone มันไม่มีแฟลชนะฮะ
แต่ต้องมา
iPhone 12โคตรกากเลย
มันจะมีไม่ใช่
ฮะ ไม่รู้สิ เราเปิดตรงนี้ได้ คอร์คริส ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามถนนเพื่อที่จะไปผ่านตรงทางวัดนะครับ ซึ่งเป็น stage ที่สองที่เราต้องผ่านก็คือผ่านวัดวชิรธรรมสาธิตนะครับ
ก็เรียนสคริปต์โคตรคล่องอ่ะ
เอาคราวนี้ นี่ครับอีกไม่กี่เมตรเราก็จะถึงวัดแล้วนะครับ
นะ
เนี่ยซึ่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับ
พอก็ไม่เดิน
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเรา
แต่รักรักแต่ไม่ได้เจอตั้งนานหนึ่งคนในชีวิตในนั้นมันหนึ่งกันในกันที่ยังชิดใจ กันฉันนั้นคงว่ารอในการฉันว่ารอในการในการแก่ใจฉันแต่ยิ่งนานเท่าไรครั้งครั้งต้องเสียใจฉันฉันจึงตามเธอไม่ฉัน เพราะว่าไม่ใช่ฉันหรือเพราะเราไกล ตอนนี้เราอยู่ข้างวัดแล้วนะครับ
ไป เดี๋ยวพิธีกรอีกแล้วนะครับ โอ้ โอ้ ผี อะไรอันนี้ผีอะไร
ยัดปิด
ยายสปีด <laughs> อันนี้ผียายสปีดนะครับตอนนี้นี่เสียงดังมากเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยเอา
เดี๋ยวท่านเฮ้ยใครพี่ไอ้นี่ท่าน
อุ้ยแล้ว เห็นไหมครับข้างหน้า
มันจะพี่เข้าใจแล้ว
นี่ดูข้างหน้าเนี่ย
Holy
เห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นนะครับ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันเพราะว่าผม <laughs> หันกล้องไปเพราะว่ามันเปลี่ยนกล้องไม่ได้มันกลับกล้องไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน
เราก็มาให้เห็นหน้าตาแบบหล่อๆ ของพิธีกรทั้งสามคน
แมว โอ้เร็วจริง
คุณไอซ์ครับผมมีภารกิจมาให้คุณทำนะครับคุณไอซ์ในระหว่างที่เราเดินผ่าน stage ตอนนี้เราผ่าน stage หน้าวัดไปแล้วนะครับ
คนสองอีกแล้ว
แล้วเรากำลังจะไป ที่อันตรายอีกที่หนึ่งก็คือที่ ในคลองนะครับ คลองก่อนที่เราจะไปถึง
ของครับปุ๊
คลองอะไร
ตอนนี้เราจะถึงแล้วไม่เป็นไร แย่แล้วครับแย่แล้วครับ ตอนนี้นะครับสัญญาณขาดหายจากคุณโต้นะครับ ถ้าผมพวกเราหยุดสองคนเนี่ยเขาเดินต่อไปเรื่อยๆนะ
เฮ้ย
ดูดิ
เราดิแป๊บเดียวอีกเนี่ย
นี่คือผลจากการที่ กินยาไม่ทันแล้ววิ่ง โต้โต้
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณโป้วิ่งทำไมครับตอนนี้
แต่ดูจากท่าทางแล้วจะเพี้ยนนะ
คุณโป้ไม่เนียนแต่แล้วใครก็คุณ
ผมรู้คุณไม่ได้ทำอุปกรณ์ผมรู้คุณทำอุปกรณ์ครับ
ไม่
ไม่อย่าวิ่งหนีผม เมื่อ มันหว่าเว้กว่าทุกที่นะครับ
ผมมีภารกิจให้คุณทำครับคุณไอซ์
ภารกิจอะไรเดี๋ยว ไปหาอะไรมาเนี่ย
ผมจะให้คุณรับ 4 บาร์ครับคุณไอซ์
ไม่เอา
ระหว่างที่เดินทางได้ไหมครับ
เดี๋ยว แล้วคุณก็เปิดมาก่อนเลยครับ แล้วคนละ2 บาร์ก็ได้นะครับ
คนละ2 บาร์ใช่ไหมครับ
2 3 4 บาร์ครับ
โอเคครับก่อนที่เราจะไปถึงอันนี้เราเปิดดีกว่าไหม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเปิด เราจะเสียงดังมาก
ผมให้คุณเริ่มก่อน
ไปคุณโอ้ เซต แต่ตอนนี้เน็ต
ครับผม
แมวพันแปด
แมวพันแปดแมวพันมือ
พันมือตอนเนี้ย
กุลมีพันมือ
ตอนนี้พันวิเลยโหลดเนี่ยโหลดยังไม่ได้
แต่ไฟตรงนี้สว่างมากนะ
สว่าง
สว่างกว่าที่คิดเยอะเลย
ดูข้างบนดิกระพริบกระพริบเลยเนี่ย
ถ้ามืดตรงนี้ก็คงน่ากลัวที่สุดแล้ว
เฮ้ยยังไม่มา
สว่างเกินนะ
เราขอยกเลิกภารกิจดูว่าเด็ดหรือเปล่า
โอ้
สัญญาณตัดขาดนะครับ
คุณ
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้สัญญาณไม่มีนะครับ ตอนนี้
ก็ดีแล้ว
ผมก็งงเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยไว้
มันเหมือนแบบพร็อพหนังผีเลยเวลาแบบว่า เราโทรหาใครสักอย่างนึง
โทรหาใครสักคน
เออ
โทรหาใครสักอย่าง
แล้วก็ไม่มีสัญญาณกระทัน
นั่นนั่นนั่น
เอ๊ะแล้วตอนนี้เราจะถึงไหนแล้ว
ยังไงฮะคลองแสนแสบ
คลองแสนแสบครับ
โหน้ำลดเยอะนะ
ซึ่งผม
ลดราคา
น้
เหมือนเดินแล้วมันขาเหนียวเหนียว
ำ
รองเท้ามันเหนียวเหนียวเหมือนเดินเหยียบเลยคงไม่มีเลย
เดี๋ยวผมจะบอกถึงที่มาให้นะครับ
เฮ้ยไม่ผมทำอุปกรณ์นะตรงนี้มืดมืดมืดมาก
เดินแถวเดินแถวมีคนมาจับไว้เหรอครับป่าขี้
ที่ดำดำดำ
ดำ
ดำโบ๊ะไป
ดำนี่เงาป่ะเนี่ย
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
ดำไปทั่ว
ถ้าเดินไปเมื่อกี้เรียบร้อยนะ
คุณพ่อครับ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ตัวนี้หายหมดเลยนะดูดิ
เออ เออว่ะ ทุกคนนะเราเจอเรื่องไม่คาดฝันนะ
ดูดิเห็นตึกหมดเลยไม่เหมือนคนเหมือนแบบ
เออ ทุกที่ที่เรามา สุดท้ายก็ต้องจากลา ที่มีคราบน้ำตาเปื้อนโอ้โหเป็นไงคำคมโล่งมากไม่เคยโล่งขนาดนี้มาก่อนนะตรงเนี้ยดูดิ
มาแต่เลย
นี่ตึกมันหายไปเหรอบ้านมันหาย
ไม่มันเป็นต้นไม้
บ้านมันต้นไม้ต้นเดียวนี่
มันเป็นป่าเลย
เออมันเป็นป่าไปเขาลื้อโอ้โหโอ้โห
ต่อไปภารกิจต่อไป
ตอนนี้จะเป็นตึกพระนครนะครับ
ดูทางไว้ดีๆด้วยบางทีเมื่อก่อนมันเป็นเมื่อก่อนเราเมื่อ
มีเหยียบมันไม่รู้
เขาลบตรงแถวนี้แหละแถวนี้มันจะมีพวก
อุ้ย มีแน่มีแน่มีแน่อ่าอุ้ยอุ้ยเต็มเต็ม
เต็มเลยเหรอ
เต็มหมายถึงเต็มพื้นอ่ะอุ้ยอุ้ย
ของจริง
อุ้ยนี่ของจริงของจริง
เยอะไป
โอ้โหนี่ไม่ได้ความผิวไหวทางสายน้ำของกูทีกูทีก็โดนมาแล้ว
กูทีให้โดนกูทีกูทีอยู่ข้างหลังกูทีรู้
อ่ะกูทีรู้กูทีรู้
กูทีรู้อะไรที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้า
ไอ้โหโตมัน
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเจอหมู่บ้านก็
ไม่เห็นหน้ากันเลยเพื่อนบอกคงไม่เห็นหน้ากันเลยนะเดี๋ยวเราส่งต่อไม้นี้ให้กูทีนะครับ
ครับผม ครับให้ เดี๋ยว ให้ผมพูดอะไรครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ แล้วก็มาถึงยงเจริญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราถึงจุดปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ถึงได้เวลาที่เราจะต้องปิดคลิปแล้วนะครับ
มีเอฟเฟกต์ด้วย มีเอฟเฟกต์เนี่ย
บ๊ายบาย บ๊ายบายยังบ๊ายบายยัง ถ้าชอบคลิปพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ให้พวกเราให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ถ้ายอดวิว
ถึง10 วิวเมื่อไหร่
ถึง10วิวเมื่อไหร่อาจจะมี EP 3มาก็ได้นะครับ สถานที่จะไม่ซ้ำเดิมเลยนะครับ ก็ EP แรกนะครับ ก็จะเป็นข้างวัดที่เดินไปใน EP แรกนะครับ EP 2ก็ไม่ใช่นะครับ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถึงมันจะเหมือนกันนะเถอะ
ไม่อายใช่ไหม
ไม่อายครับ สวัสดีครับ นี่คือคนที่ถิ่น นี่ ปิดกล้องไง